น้อง พี่เบียร์ขอนี่ได้ไหมลูก ขอน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวได้ไหมขอเลือดเหมือนกัน แต่ขอผักชีเยอะๆนะลูกนะ สวัสดีค่ะเจ๊วันนี้ขายเสร็จเร็วครับผมเก็บของเรียบร้อยแล้วล้างของเรียบร้อย เก็บของล้างของเรียบร้อยครับ ขายหมดแล้วจ้าขอบคุณทุกคนที่มาซื้อด้วยในวันนี้ค่ะ ขายแถวไหนคะนครชัยศรีจ้ะ ขอบคุณค่ะอ้าวขอบคุณ ผักชีแพงเยอะไม่ได้ ขอเยอะทุกอย่าง ขอบคุณลูกขอบคุณค่ะอุ้ยเลอ น่ารัก <laughs> ฝนตกค่ะฝนแบบตกเรื่อยๆ แซ่บ รส น้ำซุปต้องมา อร่อยมาก จะให้ดู แล้วเลือดข้นๆน่ะ เนื้อไม่ต้องลวกกินหมกไปเลยจ้ะเบียร์กินแบบนี้ เบียร์กินเนื้อแบบนี้จ้ะ เบียร์กินหดที่ถ้วยที่อยู่หน้ากล้องคืออะไรอันนี้คือน้ำซุปจ้ะ อร่อย เริ่ม ตอนเจสดน้ำซุปคือสะใจ เนื้อเหมือนไม่สุกใช่ มีน้ำอดลมไหมลูก เนื้อแสงทอง มันโดนน้ำมันมาก็เดือดสุกเอง อร่อย รส อร่อยมาก อืม เจ๊แมงวันเกาะแก้มไม่ใช่ ระวังพี่เข้าตา มนุษย์ป้าข้างหลังมีชำเลืองมอง น่ากิน อันนี้เผ็ดไม่มากพริกนี่เผ็ดไม่มาก วันนี้เจ๊สวย ไม่สวยแล้วครับ เขียว เขียวมา วันนี้เจ๊ไม่มีสมุนกินอยู่ที่บ้านถ้วยกี่บาทน่าจะสี่สิบ รู้สึกอร่อย ต้องมีน้ำซุปอ่ะ โรคจิต <laughs> เส้นเยอะมาก เนื้อก็เยอะนะ กินเส้นอะไรจ้าที่รัก เส้นหมี่จ้า ที่นั่นฝนตกไหมตกจ้าตกจ้า เจ๊ยำอร่อยไปซื้อหมูยอมาใส่ยิ่งเพิ่มขอบคุณค่ะเอาหมูยอไม่มีเพราะว่าไปซื้อใส่เอานะ พรุ่งนี้อย่าลืมผงชูรสนะ ค่ะ ทำมากอร่อย กินอะไรก็อร่อยไปหมด คนข้างหลังมอง ก็ให้มองไปตัก พี่หุ่น ฝนตกไหมเบียร์ตกครับพี่เจน อืม อร่อย กินไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเป็นข่าวดราม่าอีกสนใจโลก <laughs> หมดแล้ว ฝนกำลังลด อ่า ค่อยๆกินกับแม่ เอสสวัสดีน้องสวัสดีน้องโสเพณีด้วยจ้ะ อร่อย หมดแล้วครับ หมดแล้ว เอสนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวแม่ <laughs> หล่อนเป็นกระซีลู <laughs> ชอบในการเป็นตัวตนใช่ไม่ชอบเหมือนใครเบียร์ไม่ชอบเลียนแบบใคร เราเป็นตัวเราเอง อ้าวสี่ลิตรกูหายหมดแล้ว เจ๊เริ่มง่วงแล้ว วันนี้คิ้วสวยขอบคุณค่ะแต่หน้าเขียวมากล่าสุด
ตกด้วย
เนาะฝนตกทั้งวันเลยเนาะ มีแมลงเกาะใต้ตาไม่ใช่ มันเป็นอายไลเนอร์ <laughs> เกลียดอาการนี้อ่ะ สัตว์เอ้ย พอแดกเยอะก็ติดง่วง มิลานอีดอกมิลานมิรินดาแฟนต้าน้ำเขียว จะถึงบ้านไหม <laughs> ไอสัตว์ง่วง <laughs> เจ๊ตั้งสติ ง่วง <laughs> วิ่งง่วง ง่วงมากเลยอ่ะ
แม่ขอขอว่า ขายไม่กินนะ ตั้งมีตก ง่วงไหม
ที่ไหนครับร้านโกรวยค่ะ ว่าจะไม่กินข้าวเห็นกินแล้วหิวเลย ขายหมดแล้วเจ๊หมดแล้วครับ ขอนั้น แม่ค่ะเก็บตังค์หน่อยง่วงไปอิ่มอิ่มแล้วง่วง หนูง่วงนอน
จานเท่าไหร่เลยพิเศษค่ะ
<laughs> พอ
พิเศษใช่ไหมสี่สิบ
พิเศษพิเศษพิเศษสี่สิบบาท
น้ำด้วย น้ำสิบบาท
<laughs>
กินเยอะเกินไปใช่ไหม
มันเยอะแล้วพอเรากินกินไป อิ่มแล้วฝนตกเพราะฝนตก
มีน้ำเปล่าขวดหนึ่งด้วยเก้าสิบ
ครับ
ไม่แน่เนาะ
นี่ค่ะ วันนี้ขายหมดเร็วมากถ้าหนูไปช้าคงเสียใจมันวันนี้เป็นวันหยุดด้วยละพลอย เจ๊วันนี้ตลาดท่านาเปิดไหมคะ เปิดมั้งเชื่อไหมเบนไม่เคยไปเดินตลาดท่านาเลยนะเอาจริงเคยเดินแต่ตลาดไฟฟ้าแต่ตลาดท่านาไม่เคยไปเดินเออ กินให้หมด หนูอิ่ม หนูจะหลับดอกเยอะ สี่สิบบาทเยอะมากดอก ถ้าไปอยู่ใน YouTube เวลาอัดวิดีโอเนี่ย เราไม่ได้คุยกับคนแบบเนี้ยเข้าใจไหมเราไม่ได้คุยกับคนน่ะ เราไม่ได้คุยกับคนแล้วเบียร์คุยไม่เป็น เบียร์คุยหน้ากล้องคนเดียวไม่เป็นเบียร์คุยเบียร์มโนว่ามีคนเยอะไม่เป็นเบียร์มโนไม่เป็น เบียร์มโนไม่เป็นเบียร์คือถ้ามีไลฟ์สดเงี้ยมีเพื่อนคุยคุยอย่างเงี้ยเข้าใจไหม อุ้ยหน้ากูเป็นเงี้ย <laughs> บอกไหมคะขอหมอนใบหนึ่ง เจ๊เบียร์เคยเที่ยวเหนือไหมคะเคยค่ะตอนเด็กๆไปเที่ยวเชียงใหม่หลายๆที่เลยไปหลายที่เหมือนกัน ใน YouTube คุยได้แต่มันไม่แบบเนี้ย เอายังไงเบียร์ก็ไม่รู้ว่ะไปอยู่ในนี้แหละ อืม คนเรานะแปลก เอาจริง สร้างเฟซมาเพื่อให้เขามากดบล็อกทั้งทั้งที่เขาไม่อ่านเบียร์นะถ้ารู้ว่าค่ะเบียร์รู้เบียร์นะถ้ารู้ว่าเบียร์ไปไลฟ์สดแล้วใครไม่อ่านนะเบียร์จะไม่หน้าด้านเข้าไปอีกนะ สมมติถ้าเราไปในไลฟ์สดใครสักคนแล้วเขาไม่อ่านเราอะ พิมพ์พิมพ์เป็นสิบยี่สิบข้อความ แล้วเขาไม่อ่านอะเราต้องพิจารณาตัวเองว่าทำไมเขาถึงไม่อ่าน เราต้องพิจารณาตัวเองว่าทำไมเขาถึงไม่อ่าน เราต้องพิจารณาตัวเองว่าทำไมเขาถึงไม่คุยด้วยทำไมเขาเลือกคุยกันถึงกับคนอื่น อืมถ้าเป็นเบียร์เบียร์ไม่น่าด้านนะจริงๆเบียร์หน้าด้านไม่พอที่จะแบบ คอยย้ำเม้นย้ำเม้นให้คนอื่นอ่านเม้นอ่ะเบียร์ความหน้าด้านไม่พอหน้าเบียร์ไม่หนาพอถ้ารู้แบบว่าไปดูอะไรสดใครเนี่ย แม่วันนี้คนแม่ส่งของไม่ได้ปิดอีหัวควยอืม เออทำไมเขาไม่อ่าน จริงๆอ่ะถ้าเขาไม่อ่านอ่ะ คือเราไม่มีตัวตนนะ เราไม่มีความสำคัญพอที่จะไปอ่านเข้าใจไหม แต่ถ้าอ่านไม่ทันค่อยว่ากันอีกเรื่องค่ะลูกค้าขาถ้าเบียร์อ่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้อย ถ้าเขาไม่อ่านต้องพิจารณาตัวเองว่าทำไมเขาไม่อ่าน นะคะ เห็นหนูไหมเห็นค่ะนาริน เห็นค่ะลูกเนี่ย คือคือเม้นแบบที่คนเขาเม้นกันดิเม้นแบบที่ เม้นแบบที่มนุษย์น่ะมนุษย์ที่เขาเดินอยู่บนดินเม้นกันน่ะ เอาเราเป็นผีไม่ใช่เดี๋ยวให้แดกก้างปลาแทนห้ามด่า หนูหิวตามเลย ไอ้บางเม้นที่เราอ่านไม่ทันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่อีเม้นที่ไม่อยากอ่าน เราก็ไม่ใช่คนสูงส่งนะแต่เราก็ไม่อยากจะลดตัวไปอ่าน อ่านไปก็น่ารำคาญอืม อยากมีตัวตนก็พิมพ์ดีๆดิ อยากมีตัวตนก็พิมพ์ดีๆดิอยากจะมารู้จักกับเขาอยากคุยกับเขาก็คุยดีๆดิก็เหมือนคนจริงๆอ่ะเราอยากจะคุยกับคนคนนี้เราก็ต้องคุยดีๆอ่ะถ้าเราไปหน้าหี่ใส่เขาเขาจะคุยกับเราปะล่ะ ฉันใดฉันนั้นแหละ เจ๊กินกี่ชามค่ะชามเดียวค่ะอันนี้เป็นน้ำซุปค่ะ พรุ่งนี้ขายยำไหมน้องเบียร์ขายจ้ะคุณพี่กินร้านไหนคะร้านโกรวยจ้า เสียใจค่ะเสียใจทำไม เลิศค่ะค่ะค่ะ หมดแล้วค่ะ ทีนี้ก็ทีเดียวชิบหายทีนี้เม้นใหญ่เลยกูอ่านไม่ทันแล้ว อ่านเม้นดูด้วย อืมตายห่า <laughs> เจ๊ทำตามมากี่ชั้นเพราะตอนนี้ชั้นตาเจ๊เยอะมาก กลับบ้านแล้วนะกลับแล้ว ขอโทษ ขอโทษในบางคอมเมนต์ที่เบียร์อ่านไม่ทันด้วยนะคะ ขอโทษครับผม เดี๋ยวค่อยมากองรวมกัน เดี๋ยวเบียร์ค่อยมา เดี๋ยวเบียร์ค่อยมาตอบ ตอบทีเดียวแล้วเข้ามาอยู่ในเนี้ยมาจุกอยู่ในเนี้ย มาจุก ฝนตกไหมครับฝนตกค่ะ เปียกหมดแล้วค่ะ กินหนึ่งคำ ขับรถดีๆค่ะกลับแล้วนะไปได้เดี๋ยวค่อยมาตอบ วินเต้นเกี่ยวรถไหนคะ โอ้ตอบไม่ทันแล้วค่ะ bye bye ครับ ถ้าเบียร์จะต้องมาตอบหมดทุกคนเงี้ยเบียร์ต้องหีแหกแน่เลย bye bye